ศึกชิงแชมป์สโมสรปี 2023 ก็ได้จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้วยผลอันดับไทยคว้าอันดับที่ 2 ในทัวร์นาเมนต์นี้ไปและแชมป์ในครั้งนี้ก็คือเวียดนามครับแหมถ้าจะบอกว่าไม่ได้แชมป์มันก็จะเกินไปนะครับเล่นขนทีมชาติไปทั้งทีมแบบนั้นก็ต้องได้แชมป์อยู่แล้วนะครับและมาในนามของสโมสรนะไม่ได้มาในนามทีมชาตินะโดยสปอร์ตเซ็นเตอร์วันนะครับชนะไดมอนด์ฟุตไปคือ3-2 เซตด้วยผลสกอร์คะแนนดังต่อไปนี้ครับเซตที่1ไดมอนด์ฟุตชนะสปอร์ตเซ็นเตอร์วันไปคือ25-21 เซตที่2ไดมอนด์ฟุตชนะสปอร์ตเซ็นเตอร์วันไปคือ25-17 เซตที่3สปอร์ตเซ็นเตอร์วันชนะไดมอนด์ฟุตไปคือ25-21 เซตที่4สปอร์ตเซ็นเตอร์วันชนะไดมอนด์ฟุตไปคือ25-22 และเซตสุดท้ายเซตที่5สปอร์ตเซ็นเตอร์วันชนะไดมอนด์ฟุตไปคือ15-10เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เวียดนามนั้นสามารถคว้าแชมป์ได้ในรายการนี้ที่ผ่านมานั้นเรียกว่าไม่เคยจะได้แชมป์เลยด้วยซ้ำนะฮะแต่ปีนี้ก็ต้องชื่นชมครับทางสาวๆไทยเราในเซตที่1ในเซตที่2ก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากแล้วครับคุณผู้ชมซึ่งในเซตที่3เซตที่4เซตที่5นั้นเราจะแพ้เขาไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับนี่คือศึกชิงแชมป์สโมสรเท่านั้นรายการที่รอคอยอยู่นั่นคือรายการซีเกมครับที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันนี้นี่คือของจริงแต่ก็ถือว่าไทยประสบความสำเร็จนะครับบางคน FC บอกว่าประเทศไทยจะตุยตั้งแต่รอบรองแล้วนี่มันเกินความคาดหมายแล้วครับคุณผู้ชมครับอย่าไปเสียใจอย่าไปเสียดายเลยฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณไปรับชมคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันครับหลังจากที่เวียดนามนั้นสามารถเอาชนะไทยได้โดยสกอร์3-2 เซตว่าเขาจะมีทัศนคติและมีความคิดอย่างไรในคอมเมนต์นี้พี่จีนก็มานะก่อนรับชมวิดีโอถ้าคุณชอบอย่าลืมกดถูกใจและกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง OneMaster Channel ของแอดมินด้วยนะครับเพื่อที่คุณนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬาถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วก็ไปรับชมคอมเมนต์กันเลยครับคอมเมนต์แรกครับมาจากประเทศเวียดนามครับเขาได้มากล่าวชื่นชมสาวๆไทยและสาวๆเวียดนามด้วยกันไปว่าสมแล้วค่ะที่เกิดมาเป็นคู่เวรคู่กรรมกันนะคะประเทศไทยคุณทำได้ดีมากๆเลยค่ะในเซตที่1และในเซตที่2พวกคุณเล่นกับพวกเราได้แบบกินขาดมากแต่ในเซตที่3และในเซตที่4พวกเราทำได้ดีกว่าคุณและตัดสินกันในเซตที่5พวกเรายอมรับว่าเราชนะคุณได้ก็เพราะกองเชียร์ค่ะกองเชียร์มีอิทธิพลมากต่อหน้าที่ในการเล่นการปลุกใจนักกีฬาด้วยเสียงโห่เสียงร้องนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวเวียดนามเราและครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆค่ะที่ชาวเวียดนามของเรานั้นสามารถคว้าแชมป์มาได้ถึงจะเป็นในนามของสโมสรก็ตามแต่ก็ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าเราใช้ทีมชาติยกชุดในการลงแข่งในนามของสโมสรถึงจะชนะแต่ฉันก็ไม่ค่อยรู้สึกดีใจเท่าไหร่ค่ะเพราะว่านี่ไม่ใช่การแข่งขันที่แท้จริงอีกฝ่ายหนึ่งแทบจะไม่ได้ใช้ทีมชาติตัวหลักตัวจริงเลยด้วยซ้ำไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่ค่ะแต่ก็ขอแสดงความดีใจกับสาวๆเวียดนามของเราด้วยที่สามารถเอาชนะประเทศไทยได้ในรอบไม่รู้กี่สิบปีค่ะและคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวเวียดนามคนนี้เขาได้ประกาศชื่นชมสาวๆทีมเวียดนามของเขาไว้ว่าในที่สุดพวกเราก็ทำได้คุณเห็นหรือยังว่าเวียดนามเราสามารถเอาชนะประเทศไทยได้จริงๆทาที่ทานทุยเธอถึงกับร้องไห้เลยทีเดียวฉันเห็นแบบนั้นแล้วฉันก็ประทับใจ ฉันอยากจะร้องไห้พร้อมกับเธอ แต่ก็อย่างว่าแหละมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่สามารถเอาชนะประเทศไทยและคว้าแชมป์มาแบบนี้ถึงจะเป็นในนามสโมสรแต่เราก็ดีใจอะแต่ซีเกมก็ต้องมารอวัดกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะสามารถเอาชนะประเทศไทยได้แบบนี้อีกต่อไปไหมเพราะว่าในซีเกมพวกเขามาแบบครบทีมในระดับทีม A นี่แค่ทีม B ของประเทศไทยเท่านั้นฉันยังไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่และคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวเวียดนามคนนี้เขาได้มากล่าวพูดถึงทีมไทยกับทีมเวียดนามในครั้งนี้ไว้ว่าคือเดียนไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่เลยนะคะในการชนะประเทศไทยถึงกองเชียร์บ้านเรานั้นจะโห่ร้องเสียงดังดีใจกันแต่ว่าสุดท้ายบทลงโทษจะอยู่ที่ซีเกมค่ะเวียดนามของเราทันที่ทันทุยเธอจะต้องไปเจองานหนักที่นั่นเจอกัมพูชาก็ว่าแย่แล้วเจอกับประเทศไทยที่ไปไม่รอดแน่นอนค่ะเจอทีม A ระดับโลกของพวกเขาเราไม่น่ารอดน่าจะ3-0 เซตค่ะอันนี้พูดแบบไม่ได้เกรงใจหรือว่าไม่ได้ให้เกียรตินักกีฬาของเรานะคะแต่ดิฉันพูดได้ตามความเป็นจริงค่ะใครเชื่อเดียนให้คุณกด1ส่วนใครไม่เชื่อเดียนให้คุณกด2แต่คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวเวียดนามคนนี้เขาได้มาตั้งเป้าหมายไว้ว่าขอแสดงความยินดีกับสาวๆเวียดนามของทีมเวียดนามของเราด้วยต่อไปถ้าพวกเราเล่นได้ดีขนาดนี้พวกเราอาจจะสามารถเล่นได้ดีเหมือนในตอนนี้ที่แข่งในซีเกมในอนาคตที่กำลังจะมาถึงและฉันเชื่อว่าเราจะสามารถเอาชนะประเทศไทยได้ในเหมือนครั้งนี้เชื่อมั่นเวียดนามทำได้เวียดนามเก่งที่สุดเวียดนามคือเจ้าอาเซียนไม่ใช่ประเทศไทยและคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งเขาได้มายอทีมเวียดนามเขาไว้ว่าพระเจ้าช่วยนี่พวกเราสามารถเอาชนะทีมระดับโลกได้หรือเน่เก่งมากๆสาวๆเวียดนามต่อไปก็ไม่มีอะไรหยุดพวกเราได้แล้วเราชนะได้มาหมดเลยญี่ปุ่นก็ชนะได้จีนก็ชนะได้และที่สุดของที่สุดคือการชนะประเทศไทยได้ฉันรู้สึกประทับใจและหวังว่าเวียดนามของเราจะไปติด1ใน 10ระดับโลกได้ไม่ช้านี้และคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวเวียดนามคนนี้ครับเขาได้ประกล่าวสมทบกับความคิดเห็นแรกไว้ว่าถ้าจะยากหน่อยนะเพราะอันดับโลกเนี่ยเขารับแต่นักกีฬาที่มีคะแนนสะสมของระดับโลกสูงๆส่วนเวียดนามของเรานั้นแทบจะไม่มีผลงานตรงนั้นเลยเนี่ยคงจะได้คิดกันต่อไปแหละว่าหาวิธีไหนที่จะสามารถไประดับโลกให้เหมือนไทยครั้งนี้เป็นก้าวแรกที่พวกเรานั้นจะพัฒนาตามรอยของพวกเขาชัยชนะครั้งนี้ฉันไม่รู้สึกประทับใจเพราะอย่างไรเราก็ไม่สามารถสู้ไทยได้คือพวกเรายังอ่อนกว่าไทยมากนี่คือศึกชิงแชมป์สโมสรเท่านั้นไม่ใช่ศึกรายการใหญ่อย่างอาเซียนหรือซีเกมจบจากคอมเมนต์ของชาวเวียดนามเจ้าภาพครับต่อไปนี้เราไปรับชมคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียบ้างครับว่าเขาจะมีทัศนคติอย่างไรที่พูดถึงไทยในครั้งนี้ครับคอมเมนต์แรกครับเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้มากล่าวให้กำลังใจสาวๆไทยไว้ว่าพวกคุณทำได้ดีมากๆแล้วสาวๆไทยไม่เป็นไรนะเก่งแล้วเพียงเท่านี้ก็เหนือความคาดหมายแล้วหลายๆคนก็วิเคราะห์ว่าไทยนั้นจะไม่สามารถผ่านเข้ามาถึงรอบชิงได้แต่พวกคุณก็สามารถทำได้เกินคาดนี่มันยิ่งกว่าคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มซะอีกแต่เวียดนามพวกเขาควรจะละอายใจ โดยการใช้ทีมชาติทั้งทีมลงแข่งขัน ถ้าในครั้งนี้พวกเขาไม่ได้แชมป์มันก็จะเป็นอะไรที่น่าอับอายต่อประชาชนของเขามากองเชียร์ก็มากันอย่างล้นหลาปล่อยให้พวกเขาภูมิใจไปเถิดนี่เป็นการชิงแชมป์สโมสรเท่านั้นในนามของสโมสรไม่ได้ในนามของทีมชาติ แต่ถ้าเป็นระดับทีมชาติฉันเชื่อว่าเวียดนามยังห่างไกลต่อประเทศไทยอีกมากเลยทีเดียวคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ครับได้มาเปรียบเทียบระหว่างนักวอลเลย์บอลไทยกับนักวอลเลย์บอลเวียดนามไว้ว่าพวกคุณบอกว่านี่คือการชนะประเทศไทยแบบ 100% ได้หรือนี่คือการชิงแชมป์สโมสรเองไม่ใช่การชิงแชมป์รายการซีเกมที่ใช้ทีมชาติทั้งชุดลงแข่งขันกันพวกเขาใช้เพียงตัวสำรองภายในประเทศไทยเท่านั้นคุณเห็นรายชื่อของพวกเขาไหมมีใครบ้างที่เป็นตัวจริงภายในทีมถ้าคุณเจอชัชชุออนมุกศรีถ้าคุณเจอทัดดาวนึกแจ้งในการบล็อกบอลเวียดนามไม่น่าจะรอดได้แต่ในครั้งนี้พวกเขาใช้เพียงตัวสำรองเพื่อมาหาประสบการณ์เท่านั้นเวียดนามอย่าหลงดีใจเกินไปประเทศไทยยังไม่ได้ปล่อยไม้เด็ดที่แท้จริงออกมาแต่คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้เขาได้มาพูดถึงทีมไทยไปว่าทำได้สุดยอดมากๆเลยแก้วกัลยาพัฒนาการของเธอนี่สุดยอดมากๆถ้าแบบนี้ไปลงแข่งต่อในรายการ VNL ฉันเชื่อว่าเธอจะเป็นประโยชน์ต่อทีมชาติไทยอย่างมากในศึกชิงแชมป์สโมสรเอเชียในครั้งนี้เธอพิสูจน์แล้วว่าเธอคู่ควรและเหมาะสมในการขึ้นเป็นตัวจริงในตำแหน่งฐานะผู้เล่นบอลเร็วของทีมชาติไทยฉันจะขอติดตามและเชียร์เธอไปตลอดแก้วกัลยา I love you คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้มาพูดให้กำลังใจสาวๆไทยไว้ว่าทำได้ดีที่สุดแล้วที่ผ่านเข้ามาในรอบชิงชนะเลิศได้พวกคุณคว้าอันดับ 2 ในการแข่งขันสโมสรเชียวนะปล่อยให้ครั้งนี้เวียดนามเขาได้ชนะพวกคุณบ้างเถอะการชนะของพวกเขาจะทำให้พวกเขามีกำลังใจและมีแรงผลักดันหากในอาเซียนไม่มีประเทศเวียดนามเป็นคู่แข่งขันกับประเทศไทยแล้วมันจะมันได้ยังไงการกีฬาคงจะจืดชืดน่าดูดีแล้วในครั้งนี้ที่พวกเขาชนะทีม B ของพวกคุณได้ในครั้งหน้าการแข่งขันซีเกมเขาก็จะแพ้แบบ3-0นี่คือการพยากรณ์ล่วงหน้าจากชั้นอินโดนีเซียจบจากคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียต่อไปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของชาวสิงคโปร์กันสักเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมเป็นนักวิชาการคนนี้เขาได้มาพูดให้กำลังใจทีมสาวไทยเราไว้ว่า
การกีฬามันไม่มีคำว่าแน่นอน วันนี้พวกคุณชนะ วันพรุ่งนี้พวกคุณก็แพ้ แต่ในการแพ้ครั้งนี้ฉันถือว่าคือกำไรของสำหรับสาวๆทีมไทย และเวียดนาม ต่อไปพวกคุณจะเป็นคู่ต่อกรกับประเทศไทยที่มันมากในครั้งนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่าพวกคุณก็ทำได้ดี แต่มันก็ยังไม่ดีพอกว่าพวกคุณจะชนะทีม B ไทยได้ก็เกือบตาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปเจอทีม A ของประเทศไทยในการแข่งขันซีเกมน่าจะแพ้แบบ3-0 เซตอย่างแน่นอน confirm
และคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวจีนครับเขาได้มาดูในการศึกชิงแชมป์สโมสรในครั้งนี้แล้วกล่าวชื่นชมประเทศไทยไว้ว่านี่เป็นเพียงก้าวเล็กๆเท่านั้นที่พวกคุณนั้นจะก้าวไปสู่ทีมระดับโลกได้แต่ในคนภายในทีมนั้นล้วนแล้วเป็นตัวสำรองทั้งหมดตัวจริงตอนนี้กำลังซ้อมอยู่เก็บตัวอยู่กำลังเตรียมตัวที่จะไปแข่งขันซีเกมที่กัมพูชานั่นคือทีมชุดใหญ่ของพวกคุณแต่ในครั้งนี้ก็ถือว่าพวกคุณประสบความสำเร็จแล้วที่ได้ถึงอันดับ2สู้ต่อไป ทีมไทยแลนด์และคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวจีนอีกคนหนึ่งครับได้มาชื่นชมสาวๆไทยไว้ว่าสู้ต่อไปนะสาวไทยพวกคุณทำได้ดีกว่าจีนของเราซะอีกตอนแรกเราคิดว่าสาวจีนของเรานั้นจะสามารถเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศถ้าไม่เจอคุณก็ต้องเจอกับเวียดนามแต่ก็กลายเป็นว่าเราก็มาแพ้พวกคุณนี่ก็แสดงให้เห็นว่าคุณจะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนดาวรุ่งหน้าใหม่หลายๆคนภายในทีมก็ทำผลงานได้ดีมากดาวรุ่งต่างชาติที่ชื่อว่านาตาชาเธอยังมีข้อผิดพลาดในการขึ้นตีบอลยังไม่สามารถที่จะหลบบล็อกบอลได้ติดบล็อกตลอดนี่เป็นสิ่งที่เขาต้องแก้ไขและเรียนรู้แต่โดยรวมแล้วทีมไทยถือว่าเล่นได้ดีและโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมในวันนี้สู้ต่อไปนะไทยแลนด์ครับคุณผู้ชมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียนครับวันนี้พิเศษหน่อยมีคอมเมนต์ของประเทศจีนมาด้วยแหมเรียกว่าก็จะเรียนคำศัพท์ถูกเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะเขามีจีนกลางจีนแบบอะไรอะมีหลายภาคจีนนะคุณผู้ชมฮะจีนซัวเถาก็มาแต่ว่าผมก็ลองหมดแล้วครับแปลออกมาได้ถูกต้องและใกล้เคียงที่สุดก็คือการแปลแบบใช้ภาษาจีนกลางฮะก็อย่างว่าแหละครับคุณผู้ชมครับนี่คือศึกชิงแชมป์สโมสรเท่านั้นรายการที่จะต้องกันไปเจอแบบจริงๆระหว่างไทยกับเวียดนามคือรายการซีเกมครับที่พวกเรานั้นจะพลาดไม่ได้ในการรับชมฮะได้เจอระดับทีมชาติแทบจะทุกคนนะคุณผู้ชมหลายคนถามว่าชมพู่ถ้าไม่ได้ลงจะมีใครมาลงแทนอันนี้ทางสมาคมมีการคิดไว้แล้วไม่ต้องห่วงฮะคุณผู้ชมฮะตำแหน่งผู้เซตบอลหรือว่าเซตเตอร์เนี่ยมีเยอะครับแต่ถ้าผมเดาไม่ผิดถ้าเป็นนุสราต้องคำไปเล่นต่อเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะสำหรับผมเองมือเซตระดับโลกอันดับหนึ่งไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วคุณผู้ชมเอาละฮะคุณผู้ชมฮะมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาแสดงความเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดนี้ได้เลยนะครับกับผมและทีมงานจะเข้าไปอ่านกันอย่างแน่นอนฮะถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแอดมินวันมาสเตอร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't.